เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่ออดีตอนาคตใหม่ปัจจุบันพรรคก้าวไกลขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่จังหวัดตรังอำเภอกันตังตำบลเกาะลิบงครับผมและท่านสสปริญญาช่วยเกตุคีรีรัตน์ได้เข้าไปติดตามเรื่องการก่อสร้างสะพานที่ค้างคาที่บ้านท่าพร้าวปรากฏว่ายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมีการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก น้ำขึ้นน้ำลงพี่น้องเดินทางไม่สะดวกก็อยากให้รีบไปแก้ไขปัญหารวมทั้งให้มีการฟื้นฟู หญ้าทะเลที่ตายเป็นบริเวณกว้างเป็นจำนวนกว่า 10,000 ไร่ อยากให้รัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือร่วมมือกับกระทรวงคมนาคมที่ไปขุดลอกร่องน้ำทำให้เกิดการฟุ้งกระจายของฝุ่นโคลน พี่น้องประชาชนชาวประมงพื้นบ้านบอกว่าไม่สามารถออกทะเลหาปลาได้อย่างเป็นปกตินะครับทำให้สัตว์น้ำหายไปอยากให้ฟื้นฟูตรงนี้เยียวยาตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยรวมทั้งปัญหาเรื่องของถนนรอบเกาะที่ยังไม่สะดวกสบายปัญหาเรื่องการ ให้บริการแพขนายนต์หรือให้มีสะพาน และปัญหาการออกเอกสารสิทธิ์ให้ครอบคลุมการใช้ประโยชน์ในพื้นที่เกาะนะครับแล้วก็การออกโฉนดที่ดินที่ยากและล่าช้าบน เกาะลิบงแล้วก็เส้นทางการท่องเที่ยว รวมทั้งปรับปรุงจุดชมวิว360องศาบันไดขึ้นดู พยูนบนเขา ดูเต๊ะนะครับก็เป็นเรื่องที่จังหวัดตรังบ้านท่านประธานนะครับฝากให้รัฐบาลช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วยครับขอบคุณครับ